สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยทาง Facebook ของสวัยชายพรหมครับ เอฟ ซี ครับวันนี้มาเจอกันที่ ศาล ปู่คำ เป็น หอหรือว่าเป็นศาลปู่คำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ศาลเจ้าปู่คำครับ เอฟ ซี ผมซื้อเต็มๆเพิ่นเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาอ่า มาขอโชคขอลาภอยู่อ่ากับ พ่อปู่เพิ่นเพิ่นให้สองตัวล่างครับ เอฟ ซี ผมเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ผมแบบบริกลับเนาะครับเนาะให้มาสามตัวคือหกสามเจ็ด ตัดสองตัวหกเจ็ดหกสามแล้วก็มีเก้าเจ็ดมีสามเจ็ดครับ เอฟ ซี ผมมีหกผมมีเก้าครับ ก็เลยมีเลขสองตัวอยู่สี่หางครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่าสองตัวหันคือมีหกเจ็ด หกสามแล้วก็สามเจ็ดครับ เอฟ ซี ผมเข้าสองตัว นะครับเนาะ ครับหลักฐานที่ยืนยันครับเข้าล่างนะครับด้วย เอฟ ซี ผม มางวดแรกแห่งมันกับเข้าเต็มๆคือสามเจ็ดล่าง ศาลเจ้าปู่คำครับ เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้ก็เช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับสิเดมาขอโชคขอลาภนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับผม แต่ว่าก็สิเป็นเลขธูปคือเก่าครับ นะครับเนาะสิได้จุดธูปขอโชคลาภด้วยครับเด้อเพราะว่างวดแรกเข้ามา งวดสองก็มาตั้งใจมาขอเอาแล้วครับ เอฟ ซี ผมก่อนสิเข้าไปชมคลิป ศาลเจ้าปู่คำ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดกัดกระพาน อันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ เอฟ ซี ครับผม อืม เอ๊ะ เอ๊ะไม่ยังล่ะ อ่าใด
นี่มันเป็นห้องทายก็ฮัก
โอ้ยังหัก
เลยจะหกสาม
อันทูบที่จุดไว้นะ ตั้งแต่ฝุ่นเหลืออยู่หกสาม เอา
เฮ็ดมันยังอยู่หกเจ็ดนั่นล่ะก็ไปเฮ็ดจับบ่เทือนมือไปโดน
โอ้เอาเอาเอาจุดเอาไม้เอาขอไม้ นะ โอ้มีคนมาขออะไรตัวนี้นี่
อะไร
ดึงอันนั่นออกน้ำมดเนี่ย ครับนะรอไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับผม
หายคักๆก็ว้าวเพิ่นว่า
โอ้หายคักๆแล้ว
อืมหายคักๆก็ว้าวแล้วว่า
ที่ เพิ่นนำไปบอกตัวใดแม่
นำไปบอก
อืม
ว่าว่าเพิ่นนำ
นำไปบอกกัน หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าตรงๆเลยเหรอ
อืม
สามตัวตรงเลยตัวนี้
แม่น
อ
วันพืระพอดี
ม
ป๊าดตัว
อืม
หนึ่งสี่ห้าไป
อืมโอ
โอ้แม่มา
ให้แห้ง
้
จุดธูปที่นี่ได้
ได้
สามเจ็ด
หกสามเจ็ด
ป๊า
อ๋อ
สองตัวได้สองตัว
ดตัว
เออ
อ่ะ
โอ
สามเจ็ด้
เลยก็นำไปบอกในบ้านอีกนำใน
แม่นนำไปบอกอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่ห้องพุ่นล่ะ
อืม
หนึ่งสี่หาเลย
หนึ่งสี่ห้าตรง
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้
ๆไอ้เฮียงบ่มีเงินซื้อก็เลยบ่ได้
อืม
โอ
ซับ
เออ้
ก็เลยว่านะพอใหม่พอแล้วว่าจะไปให้มื้อแรงดอกแล้วว่า
ย อ่ะ
โอ
เอา
้
จะไปให้มื้อแรงแล้วว่า
เออ
อืม
สิให้มือแรงแต่ว่าให้จุดธูปก่อนบ่
ไปพอไว้จุด
โอ้
อืม
เอาขึ้นดอกไม้ธูปเทียนให้พ่อเพิ่นละบ่
ขึ้นแล้ว
ให้เพิ่นทุกอย่างอะติ
แดงน้ำ พอไว้ก็ยกใส่หัวข่อยก็ยกใส่หัวแล้ว
โอ้ โอ้เอาเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำมือนี่
มาขอโศกขอหลับ
อืม
อ่าการสิได้
แล้วว่ามื้อแรงแล้วว่า
อ่าเป็นจุดธูป
อื ม
เลขธูปเด้อปู่เด้อ
อ่ะ
อ่าตรงๆส่วนมือแรงนี่สิไปบอกสิไปย้ำให้คือสิไปย้ำกับแม่เฮียง
อ่ะ อื
ยำ
นะครับ
ม
มันเคยยำอย่าให้
ปู่
อย่ามันนั่นก็ให้กินนี่ละ
ลูกมาขอมือนี่ปู่กะเมตตาสงสารงวดที่ผ่านมากะเอาตั้งแต่หกเจ็ดปู่
อืม อ่ะเอาหมด
บ่ได้เอาสามเจ็ดให้
บ่ได้สามเจ็ด
โอ
ก็เอาให้
้
สามหกสามเจ็ดบ่ได้เอาให้
ให้ให้ อุ้ยแต่มันอุบาทอุบายเนาะพอเนาะ
แต่ถือว่าปู่ให้ถือให้แม่นอยู่ละปู่เอ้ย
ให้ตรงๆคัก ให้
ขอให้กับ เอฟ ซีทุกท่านทุกคนนะปู่
นานี่ละนาพ่อนี่ละ
อืม
สาธุสาธุขอให้
อื
อืม
ม
นาคักๆนี่ละ
อืม เออ
อ่า
อ่า
โอ้ มาจุดธูปได้สามเจ็ดพี่น้องแต่ว่าไปเข้าฝันบอกหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เออ
โอ้ย
บ่ได้เอาคลิป
หมดกระสุนก่อน
เมื่อกระสุนก่อน
เบิดกระสุนก่อนได้
หมดทุน
งวดที่
บ่ได้ยิงสับ
ก่อน
ผ่านมา
งวดนี้เลยมาขอตะเนิ่นๆจะได้
ขอเลยบัดนี้
อืม
ขอเป็นให้มา
นะ
จะไว้ล่ามเนาะจะไว้ล่ามจะไว้เอา
แต่มือ
แมน
ไปทุ่มตัวอื่น
เออเขาจะได้เอาแต่ตัวนี้ตัวเดียวรถ
อ่า โอ
ค้รับสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอาคาริโกเอหิโกโอปะระยิโกปะเตตังเวทิตโพวิญญาณหิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสบุคคลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนนโยปาหุนนโยทักขินโย อัญชลีกรวะนโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ผู้ขาขอจุดธูปเอาไว้ ธูปที่ผู้ขาเตรียมมานี่ อ่าก็เป็นอ่า เป็นมีสิมีเลขอยู่สามตัวปู่คือเก่าหันละ เป็นองค์ปู่พญานาคในรูปนี้ ผู้ขาสิมาขอจุด ธูปเอาไว้นี่ ถ้าเป็นสามตัวก็ขอให้เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อ ถ้าเป็นสองตัวก็ขอให้เป็นเลขล่าง
บ่ใหม่ ไปจุดบ่ใหม่
คันบ่แม่นเลยก็ให้ขาวให้ดำให้แตกให้หักอย่าให้มีตัวเลขขึ้นมาให้เห็น อย่าให้ ญาติโยมหรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลายเพิ่นไปซื้อเสียเงินเสียทอง ให้เพิ่นได้เด้อปู่เด้อ ให้ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ขอให้เลขธูปนี่จงปังๆเข้าสามตัวเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ปูเด้อสาธุสาธุพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิด จงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาเปิดวาสนา สามตัวตรงๆนี่เด้อปูเด้อ ลมพัดแห้ง จำเป็นก็ต้องหาหม่องเสี่ยง ไฟพอให้ลมพัด ให้มันดับ เอา ลมแห้งพะนั่นติ ก่อน ลมแห้งเด้อปูเด้อ ให้มีลมเด้อ เลขที่ออกมาสามติตัวนี้ลูกสิเอาไปซื้อเด้อปูเด้อ
ปู่สิให้ลูกกะลูกกับ
ขอให้
บดกระสุนบ่ได้
ให้ออกตรงๆปูเอ้ย
ยิ่งเลยปู่เอ้ย
มื้อนี้ก็ได้มี
วันนี้สิมา
มาถวายปูกับมีน้ำแดงน้ำ
ขอปู่อีก
ใสอันบริสุทธิ์พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียน
ให้สร้างไปบอกอยู่บ้านเด้อปู่เด้อปู่สิให้ไปบอกอยู่บ้านก็บอกให้ตรงๆเด้อปู่เด้
บายสีคู่หนึ่งลูกนำมาถวายมื้อนี้
ออย่าให้ผิดให้พลาดอย่าให้
มา บูชา
อันเด้อให้บอกตรงๆ ให้ลูกให้เต้าเป็นเป็นสินออมขางออมเอวอยู่ ให้ปู่ซอยนี่เด้อปู่เอ้ยบดนี่บดสินให้มันเบิด บดก็ให้บดแม่ตะเคิงตะกาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุปู่ตั้ม ภาษาเขาดีลูกหลานได้มา ทีละรอบสองปู่ ปู่ซอยลูกซอยเต่านี่เด้อปู่เอ้ย บดนี่บดสินให้ลูกหลานแน่ มาแต่ไก่ สาธุสาธุสาธุ
นี่ออกทางไหนทางหนึ่งเด้อปู่เด้อ ธูปที่ไปจุดลงไปนี่กะ คันบ่แม่นก็ให้แตกให้นั่นเด้อปู่เด้อให้ให้เป็นตัวเลขให้เห็น คันแม่นก็ให้ยั่ง ให้เพิ่นเห็นทั่วโลกเด้อปู่เด้อ
เห็นได้ลูกก็สิมี แนวมา ไหว้ปู่ ขอให้ลูกได้ปลดหนี้ปลดสินก่อนเด้อปู่เด้อ สาธุ เอฟ ซี เพิ่น
ปู่ ธูปได้จุดไปแล้วเด้อปู่เด้อปู่ตาเปิดธรรมาเปิดสังกะเปิด มาเปิดเจ้าเปิดลาภเปิดโชคเปิดลาภสามตัวตรงๆงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
อืมเป็นการพี่น้องเนาะ ขอโชค
สาธุ
ศาลปู่คำ
ศาลเจ้าปู่คำ
เลย
สาธุปู่เอ้ย
เราเริ่มเริ่มพูดไป พร้อมกัน
นั่นเด้อปู่เด้อ
ตั้งไว้เป็นลายใช่ไหม ที่ตั้ง
ครับ เอฟ ซี ครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกัน เลขหนึ่งมาแล้วบ่ เอามาแล้วหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม เลขหนึ่งมาแล้ว อ่า เลขหนึ่งมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เห็นหัวขึ้นมาแล้วตัวที่สองครับ ตัวแรกเป็นเลขหนึ่ง
อ่า
ตัวที่สองหัวแหลมแหลม
อืม
อืม
อ่าลุ้นไปด้วยกัน
ครับ
ว่างวดที่ผ่านมาสามเจ็ดตรงๆ
แม่นครับ คือหัวแหลมแหลมล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม เป็นตัวไหนเนาะ เอาไปแล้ว ครับ ตัวที่สองเป็นเลขเก้าว่าเป็นหัวแหลมแหลมไม่ได้แท้เป็นเลขเก้า มีขอดหัวอยู่ ตัวที่สามกับโผล่มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ลุ้นไปพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผมเนาะเดี๋ยวให้สามเจ็ดตรงๆครับผมเนาะ ไปกับงวดนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยว
ตัวที่
ค่ะ
สามนี่คิดมันคงว่าจะเป็นเลขศูนย์ล่ะครับ
ลองดูเลขธูปกันครับ งวดที่ผ่านมาสามเจ็ดตรงๆพี่น้อง แล้วก็นำไปเข้าฝันหนึ่งสี่ห้าครับผม
อืม
สามตัวตรงเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
ครับ
อ่าวันนี้ก็เลยมาขอให้พี่น้องเนาะ เราลุ้นไปด้วยกัน เนาะศาลปู่คำพี่น้อง
โอ้หนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
เอองามค่ะปู
อืม
ศาลเจ้าปู่คำครับผม อืมเอา
ปูเด้อปูเอสซอยดุใส่เต่าเด้อ
เอา
กดหนึ่งกดศูนย์เด้อปูเด้อดีให้ฟัง
อืม
รอบฟังรอบแอว
ชัดเลยหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
สองตัวสามตัวมันปูเขาก็ฝันมาถูกแล้วปูเด้อ
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์
อืม
โอ้สิมันรอ
อืม เอาหนึ่งเก้าศูนย์พี่น้องงวดนี้
ครับ
งวดที่ผ่านมาสามเจ็ดตรงๆ อ่า หนึ่งเก้าศูนย์จะลืมกลับหัวเอาด้วยพี่น้องด้วย
ครับหัวขึ้นหัวลงเด้อ
เนาะ แต่ว่าถ้าจะมาตรงๆก็เก้าศูนย์นะ
ครับ
เนาะ
สองตัวสามตัว
อืมเอา ศาลปู่เจ้าคำ ปังปัง
กดหนึ่งกดศูนย์เด้อปูเด้
เป็นคือ
อคุณตาคุณดีเด้อ
หนึ่งเก้าศูนย์ อืม กันเอาไว้คือ อืม กันเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม ชัดเจนเนาะครับเนาะหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
งามครับ งามคักงามคัก
อืม
โอ้ยโทรศัพท์มี
สรุปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
มีผู้สาวอยู่โทรศัพท์หาผู้สาวผู้สาวมาหา
หืม
โทรศัพท์โทรหาผู้สาวคนตัว
เจ้
อืม
อ๋อ
ผู้สาวก็มีตัว
โทษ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 
โทรหาโทรศัพท์หากัน
อ่า
ผู้สาวก็มาหา
อ่าสรุปเลขนะครับเนาะที่ศาลเจ้าปู่คำครับ เอฟ ซี ครับผม สามตัวเลขธูปหนึ่งเก้าศูนย์ครับ อ่าสองตัวตันไหหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ผม หนึ่งศูนย์บ่ได้ลงให้อ่ะ คือบ่ลงวะ เริ่มเขียนหนึ่งศูนย์ครับ เอฟ ซี ผม
ตรงๆเด้อพี่น้อง
เริ่มตัวเดียวขึ้นหนึ่งศูนย์นี่แหละ
งามเลยงาม
ครับผมหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สุขๆมันๆกันทุกคนทุกคนครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดศาลเจ้าปู่คำครับ เอฟ ซี ครับผม